เฮ็ดจังได๋ก็ได้ว่าแต่อย่าตอนมาใส่ขาเจ้าของ มันยาก
โอ้คน เออ
หนูบ่รู้เรื่องเด้อ ไม่รู้เรื่อง
ก็บังคับให้มันไปทางอื่นแหน่อย่าให้มันมาทางข่อยหลาย มื้อแลงก็สิจ่มว่า พี่วิทย์มือแม่พอง แม่คือเจ็บมือ แม่คือเจ็บแขน อืม อืม
เหยียบตะปูอยู่กันนะ
เตือนครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวออกไปครับ
เอาข้างล่างเด้
ตารางของมีโตว่ากัน
เสือกปาดคอ
เสียจังได้ จังมาผ่านของ
อย่าดึงออกมาสิทิ่มลงหนอง
สิมองมายัง
เอาก็ติดตัดหญ้าอยู่แม่แม่
มันตัดแล้ว
เอาละ อ่ะตัดไว้ก็ไว้หม้องนั่นล่ะ สิแล้วบ่น้อมื้อนี้ อืม
เจ็บแขนเด้อ
เจ็บมากแล้ว
อืม เออ คนเรานี่เนาะ คนเรานะ อีหลีเดะข้อยสิบอกให้ เขาให้อยู่สบายสบาย แต่ว่าบ่มัก มันแม่นอีหลีเดะเนาะ อืม อืม เออ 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 ขาดอยู่ตั่วล่ะ
ขาดเบิดแล้ว อ่ะทางคุณก็ล่มอยู่บ่
เอาหมวกข้อยเด้แม่รัด นั่นเด้
ไม่ได้ใส่เลย เอาอย่าว่าลมพัดไปเหียเถอะ
บ่แม่นเหี่ยแล้วบ่ ท่อแตก ท่อแตก
โอ้หาแนวมาปาน้ำแม่
ท่อแตก
<laughs>
ท่อประปาติแม่
อืม พ่อปลาปลาผู้มีผักเลย โอ้ออกมาเบิ่งสวน มาตัดต้นนี่ สามงา เก็บมือเลยพี่น้อง ซ้ำมาน้ำไปซับท่อแตกพร้อม มาแรงสิเขาว่าปลาน้ำอะไรดอกว่าน้ำพ่อยเลี้ยวเลี้ยวนี่แหละ ถ้าน้ำไหลพุ่งลงลงนี่โอ้ยตายเลย น้ำไหลมันออกจากปั๊มนั่น ไหลมานี่ ซอมองนี่ละออก ให้มันแปลนหน้าบ้านจักหน่อย ว่าคันไม่มีโต้ข่อยสิเฮ็ดนี่ซอต้องถามอยู่
เอ้า มิ
มีดอันนี้มันงอ
อืม เฮ็ดทันแล้ว
มันเป็นมีดเกี่ยวเนาะมันซอบ่ได้เด้
อือ เฮ็ดบ่เป็นก็เว้านั่นเว้านี่
ว่าเอาบ่ได้อยู่
เฮ็ดบ่เป็นก็เว้านั่นเว้านี
เฮ็ดมาเบิด่ซุแนวแล้วล่ะพี่น้องก็ว่าสำบาย
โอ๊ย
ห้าหกปีมานี่
เฮ็ดมาเฮ็ดมาเบิดซุแนวก็บ่คิดว่าเจ้าของเฒ่าจักเม็ด
<laughs>
เขาให้อยู่ซื่อซื่อ
ก็อยากอยู่อยู่แต่ว่าคันมาจั่งซี้ก็อยากเฮ็ดอยากบายนะ
มันเฮ็ดบ่ได้ อายุนี้แล้วมันเฮ็ดหยังบ่ได้
อยากเฮ็ดอยากบาย เฮ็ดอีหลี
หนึ่งเจ้าของเฒ่า สองเจ้าของมีโรคประจำตัว
ปาดหมู คนฝรั่งจังได๋จังขึ้นฮอดปลายยมปลายมอม งามคักแท้
อืม จ้ะ
เลยเฮาเจ้าไปไสเนาะ
ไปนำรถบัสแล้ว
โอ้ยฝนลงมาเลยเด้อ แต่บ้านก็สิไปพร้อมกันแล้วมีดิโตเดี๋ยวนี้ละมีหลวงพ่อค่อยน่ะ หลวงพ่อพระน่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อมีดผักขอบักโกไป มาเฮ็ดด้ามใส่เอา
เอามื้อวะมื้อก่อนที่แม่ถือไปน่ะก็มีดโต้ตั่ว
โอ้ มื้อวันเสาร์ดิเนาะมื้อนี้เนาะไปซื้ออยู่ตลาดนัดนี่เท่าใด
ค่ะ โอเค
ซื้อเลยมื้อแลง ตัวละสามร้อยเท่านั้นแหละ
เสาไฟเด้อเอื้อย เสาไฟเด้อ เสาไฟเด้อ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่า ผัวอิหยังก่อ ผัวหาบเมียคอนบ่ <laughs> พู้น ผัวอยู่พู้น พี่โก้ นี่เฒ่าแก่ อืม
ถ้าแกตัดต้นเดียวมือแดงเลยเป็น
เฒ่าแก่นั่งคุมงาน อ๋อ
กอท้อ
มายามมื้อแลง สี่สามโมง แดดร้อนคัก คาดว่าวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้เราเฟี้ยงออกจากต้นไม้ก็ได้แล้ว เอาเฟี้ยงออกจากต้นไม้ก็ได้แล้ว มันหั่นกัน
โอ้ กองเชียร์
เอามีดมาฟันออก
กองเชียร์ ป๊าด
มีดผักขอรับแล้วครับขอไปซื้อมันนี่วันเสาร์พอดีเลย
อืม